ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Harley Davidson ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีสามสีให้เลือกครับก็คือสีดำ สีส้ม และสีเทา เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด หยวน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง หยวนต่อ ห้าจุดศูนย์หนึ่งเก้า บาทครับ สำหรับรุ่น เอ็กซ์ ห้าร้อย นั้นยังไม่มีการเปิดตัว ก็คาดได้ว่าคงจะมีแผนเปิดตัวในโอกาสต่อไป นับเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่าง Harley Davidson กับ คิว เจ Motor ของประเทศจีน โดย Harley Davidson นั้นเป็นผู้ออกแบบ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ในส่วนของไฟหน้า ถังน้ำมัน เบาะ และแฟริงท้าย โดยใช้โครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของ คิว เจ เอส อาร์ เค สามห้าศูนย์ ซึ่งจะใช้เมืองจีนเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งรุ่นนี้ไปยังตลาดในเอเชีย เปรียบเทียบราคาระหว่าง คิว เจ เอส อาร์ เค สามห้าศูนย์ ในประเทศจีน สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เมื่อหักลบกับราคาของ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ที่วางไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็จะเห็นว่ามันมีส่วนต่างของราคา สามหมื่นสองพัน บาทครับ นี่คือค่าแบรนด์ของ Harley Davidson ที่วางตำแหน่งตัวเองไว้เป็นพรีเมียม จะให้วางราคาเท่ากับ เอส อาร์ เค สามห้าศูนย์ ที่จีนก็คงเป็นไปไม่ได้ และถ้ามีการนำเข้าจากประเทศจีนสู่เมืองไทยในแบบ ซี บี ยู หรือการนำเข้าสำเร็จรูปทั้งคัน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทครับ ย้ำนะครับว่าถ้าเป็นการนำเข้าแบบ ซี บี ยู ราคาจะพุ่งขึ้นไปถึง สามแสน บาท แต่ถ้ามีการประกอบในประเทศไทยก็อยู่ที่ว่าทาง Harley Davidson นั้นจะให้มาจิ้นดีลเลอร์ในเมืองไทยคันละเท่าไหร่ ประมาณการราคาคร่าวๆครับอยู่ที่ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น บาท คุณผู้ชมลองถามตัวเองดูครับว่า ราคาระดับนี้รับกันได้หรือไม่ รูปแบบดีไซน์ของตัวรถนั้นเป็นแบบ Flat Tracker สไตล์อเมริกัน โดยได้แรงบันดาลใจมาจากการออกแบบของรุ่น เอ็กซ์ อาร์ เจ็ดห้าศูนย์ ในตำนานที่เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือพศสองพันห้าร้อยสิบสาม นับถึงวันนี้เป็นเวลา ห้าสิบสาม ปี มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แนว cruiser แต่มันคือมอเตอร์ไซค์แบบ Flat Tracker ที่มีเส้นสายในการออกแบบให้ความคลาสสิก ให้อารมณ์แบบมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่า และปรับให้เหมาะกับการใช้งานในเขตเมือง น้ำหนักรถ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม ฝรั่งบอกว่าน้ำหนักเบา ควบคุมง่าย แต่สำหรับคนเอเชียแล้ว น้ำหนักถือว่าเยอะครับ ผมบอกไปแล้วครับว่า Harley Davidson นั้นออกแบบถังน้ำมัน เบาะนั่ง แฟริงท้าย รวมถึงไฟหน้าชุดเรือนไมล์ใหม่ แต่ว่าโครงสร้างตัวถังนั้นนำมาจากรุ่น เอส อาร์ เค สามห้าศูนย์ เป็นแบบโครงถัก ท่อเหล็กกลม สานไขว้ไปมา บวกกับสวิงอาร์มท่อเหล็กกลมคู่ ทรงโค้ง โช้คอัพหน้าเป็นแบบ upside down ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สามารถปรับ rebound damping ได้ ส่วนโช้คอัพหลังเดี่ยววางนอน ปรับสปริง preload และ rebound damping ได้ เครื่องยนต์ของมันนั้นเป็นแบบ สี่ จังหวะ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริงอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดจุดเก้า ต่อ หนึ่ง ให้กำลังสูงสุด สามสิบหกจุดเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบจุดสองศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถังน้ำมันจุ สิบสามจุดห้า ลิตร เบาะนั่งสูง แปดร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร มี หก เกียร์ ดิสเบรกหน้าคู่แบบ สี่ ลูกสูบ จานเบรก สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ จานเบรก สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส หน้าหลัง ยางหน้าขนาด หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ยางหลัง หนึ่งหกศูนย์ทับหกสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด นับเป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Harley Davidson ในการเดินหน้าบุกตลาดในเอเชีย ด้วยการร่วมมือกับบริษัทในประเทศจีน โดยคาดหวังการเติบโตจากตัวเลขการขายที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ Harley Davidson นั้นกลับมาฟื้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่มีการขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องในช่วง ห้าถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา โดยบริษัทแม่ที่อเมริกานั้นถึงขั้นล้มละลาย ต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ยื่นแผนฟื้นฟูกับตลาดหลักทรัพย์ แต่ดูรูปมวยแล้ว การตอบรับของ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ในครั้งนี้ ดูเหมือนจะไม่สู้ดีนัก โดยเฉพาะแฟนคลับ Harley Davidson ในเมืองไทยของเรา แทบจะไม่มีใครกล่าวชม การเปิดตัว เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ ในครั้งนี้แม้แต่คนเดียว มีแต่กล่าวตำหนิติติงด้วยความผิดหวัง คงต้องมาติดตามกันต่อไปครับว่า Harley Davidson ในเมืองไทย จะมีการนำเจ้า เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ และ เอ็กซ์ ห้าร้อย เข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่ และราคาค่าตัวของมันนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ สรุปสุดท้ายคนไทยจะให้การยอมรับมันหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ